ตู่ซ้ำอีกดอก จริงทุกช็อต โทนี่กระอักเลือด ผมมักพูดเสมอว่าการซื่อสัตย์กับคนไม่ซื่อสัตย์ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะตัวก็ยอมรับกันได้ เมื่อรักเองต้องเจ็บเองให้ถูกใช้เองก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติจะนำพาสู่ความหายนะ เกิดความเสียหาย เพราะชัยชนะที่ได้มันสั้นทุกครั้งคราว และต้องแลกกับการถูกล้มกระดานแล้วแพ้ระยะยาว และสู่ความพินาศย่อยยับทุกครั้ง แม้ปัจจัยการยึดอำนาจเป็นสิ่งภายนอกควบคุมไม่ได้ แต่สามารถป้องกันได้ โดยผู้มีอำนาจต้องไม่โกง ไม่ลุแก่อำนาจ และต้องไม่คิดว่าประเทศนี้เป็นเจ้าของ จะทำอะไรก็ได้ ยิ่งได้รับคะแนนมากเท่าไหร่ก็หลงไหลว่าตนเองมีอำนาจมากเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าอำนาจมากก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น แม้วันนี้ประชาชนสิ้นหวัง แต่ยังคาดหวังว่าเมื่อมีเลือกตั้งจะยังไปเลือกตั้ง ผมจึงมาบอกให้สงสารประชาชนบ้าง กับการพาประชาชนไปแพ้ทุกครั้ง แล้วโทษแต่การยึดอำนาจอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม หากเป็นรัฐบาลไม่โกง และซื่อสัตย์ต่อประชาชน ทหารหน้าไหนจะกล้ามายึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยึดอำนาจปี 2557 และพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ยึดอำนาจปี 2549 ก็ไม่มีวันมายึดอำนาจได้เลย การย้ายขั้วสลับข้างมาสังกัดพรรคเพื่อไทย แล้วมีการแถลงขอโทษนายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ว่าเรื่องแรก ถ้าไม่สถาปนาตัวเองว่าเป็นเจ้าของประชาธิปไตย ลำพังด้วยการประกาศว่าย้ายออกเพื่อไทย เป็นคนทรยศ เป็นพวกงูเห่า ไปไล่หนูตีงูเห่าที่ศรีสะเกษ จนทำให้สังคมประจักษ์กับพฤติกรรมนักการเมืองย้ายพรรคไม่ได้นั้น หากทำได้ตามที่พูดแล้วคนจะสรรเสริญว่าเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริง และประชาชนก็ไม่อาจยอมรับพฤติกรรมนักการเมืองแบบนี้ได้ คุณทักษิณจะพูดอะไรก็ได้ พูดถึงเสียงปืนนัดแรก พูดพายเรือมาส่ง ความจริงก็ถีกหัวเรือเลย แต่เราจะปล่อยให้ความผิดพลาดมันเดินต่อไปไม่ได้ เราจึงวิจารณ์ เมื่อเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ย่อมมีถูกมีผิด ไม่ใช่ถูกทุกเรื่อง กำลังสถาปนาตัวเองเป็นเทพเจ้าหรืออย่างไร คือหมายความว่าพูดอะไรก็ถูกหมด ทั้งที่พูดผิดหลายเรื่อง ทำไม่ถูกหลายเรื่อง และทำถูกก็มีหลายเรื่อง นี่เป็นหลักมนุษย์ธรรมดา ถ้าไม่วิพากษ์วิจารณ์กันในวันที่เรากำลังวิจารณ์กันได้ เรากำลังเดินเข้าไปในวงจรเดิม ซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น อดีตประธานนปช.กล่าวต่อไปว่า การต่อสู้ของประชาชนเมื่อปี 2553 ไม่ได้อะไรที่คุ้มค่าตามเจตนารมณ์เลย รัฐบาลในยุคนั้นชุดยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังไม่กล้าลงนามกับศาลอาญาระหว่างประเทศณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่เรียกว่า ICC International Criminal Court แค่กลัวพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจแต่สุดท้ายก็เอาตัวไม่รอดถูกพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจจนได้อีกทั้งไม่สร้างขบวนการต่อสู้ของประชาชนแล้วยังไปแบ่งแยกและทำลายขบวนการของประชาชนในแต่ละที่อีกด้วยมีคนมาถามผมว่าทำไมคนเสื้อแดงกลายเป็นคนเสื้อส้มจำนวนมากผมเล่าแบบขำๆและเจ็บใจตัวเองว่าสมัยก่อนพรรคอนาคตใหม่ชื่อเดิมพรรคก้าวไกลก่อนถูกยุบตึกติดกับพรรคเพื่อไทยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่มาเก็บเสื้อแดงที่ถังขยะหน้าเพื่อไทยไปล้างทำความสะอาดเอาไปใส่แล้วเอาเสื้อส้มมาให้ใส่ซึ่งจะสังเกตว่าหลังปี 2554 มาไม่ได้ใช้ขบวนการเสื้อแดงในการหาเสียงเลยไม่ว่าจะไปในฐานะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไทยรักษาชาติที่ถูกยุบก็ตาม แต่มาครั้งนี้เพื่อไทยต้องการเสียงแลนสไลด์ก็ปลุกคนเสื้อแดงขึ้นมาใหม่อีกเหมือนปลุกผีที่เคยถูกทอดทิ้งขว้างไปแล้วและคงเพิ่งนึกได้เวลาอยากก็ต้องการเมื่อไม่อยากก็ทิ้งขว้างไปมีการเรียกร้องหาความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อปี 2553 ว่าคุณไม่ได้กระทำเลยตนทนเยอะแยะมากมายความจริงคดีก่อการร้ายที่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องนั้นจำเลยที่1คือทักษิณส่วนผมเป็นจำเลยที่3แต่อัยการไม่สั่งฟ้องทักษิณซึ่งต่อมาอัยการคนนี้ก็เคยเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นรัฐมนตรีหมายความว่าอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่อดทนไปตลอดชีวิตเราต้องอธิบายถูกเป็นถูกผิดก็เป็นผิดวันนี้ใครวางแผนที่จะมาตอบโต้ผมนั้นให้ลองนึกกันช้าๆว่ามีตรงไหนไม่เป็นความจริงบ้างขณะเดียวกันผมขอสงวนสิทธิ์ตอบโต้ทุกกรณีและจะหนักมากกว่านี้อีกวันนี้ผมไม่ได้ขัดขวางชัยชนะของเพื่อไทยแต่ไม่เห็นด้วยกับการชนะด้วยท่วงทำนองการสถาปนาว่าตนเองเป็นนักประชาธิปไตยนั่นเป็นคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.หรือคนเสื้อแดงอดีตสสพรรคเพื่อไทยและอดีตแกนนำการชุมนุมคนเสื้อแดงมาอย่างยืดเยื้อยาวนานนับปี ซึ่งในตอนนั้นหลายคนมองว่ามีเป้าหมายเพื่อทวงคืนอำนาจให้กับนายทักษิณชินวัตรและคนในครอบครัวของเขาให้กลับมาเป็นรัฐบาลแต่สุดท้ายในบั้นปลายบรรดาแกนนำหลายคนรวมทั้งตัวเขาก็คือจตุพรต้องติดคุกและยังมีคดีความเหลืออยู่ขณะเดียวกันด้วยการมีประวัติต้องคดีอาญาดังกล่าวทำให้เขาขาดคุณสมบัติทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญแม้ว่าในคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่ไลฟ์สดดังกล่าวจะผ่านมา 2-3 วันแล้วแต่เนื้อหาทุกคำพูดเหมือนกับกลั่นออกมาจากความรู้สึกข้างใน และที่สำคัญล้วนเป็นความจริงอย่างที่สุด เป็นความจริงที่คนอื่นที่มองจากข้างนอกมองเห็นกันได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า พฤติกรรมของนายทักษิณเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก นั่นคือหลอกใช้คนเสื้อแดง ทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์กลับมามีอำนาจอีกครั้งเท่านั้น เหมือนกับครั้งนี้ที่เป้าหมายหลักคืออยากกลับบ้านโดยไม่มีความผิดเท่านั้น ทั้งที่สามารถกลับมาได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่ากลัวและไม่กล้ามาเท่านั้นเอง ดังนั้นคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่ถือว่าเป็นอดีตลูกน้องเก่า เคยต่อสู้ให้กับเขา แต่สุดท้ายเขาก็ต้องติดคุกอย่างเจ็บปวด เหมือนกับอดีตแกนนำเสื้อแดงอีกหลายคน เป็นคำพูดที่นาทีนี้เป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพความจริง ที่คนอื่นที่ไม่ใช่คนเสื้อแดงมองเห็นแบบนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของประธานนปช.ที่พรั่งพรูออกมาแบบนี้ ถือว่าย้ำน้ำหนักแบบเน้นหัวตะปูลงไปอีกว่ามันใช่เลย มันเป็นความจริงที่ทำให้นายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่แทบกระอักเลือดเลยทีเดียว กลายเป็นความแค้นที่ฝังอยู่ในอก ที่สำคัญ การออกมาคราวนี้มันเหมือนกับทำลายน้ำหนักเป้าหมายแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยเข้าอย่างจัง เพราะคำพูดที่ว่าพอไม่เห็นประโยชน์ก็ทิ้งขว้างคนเสื้อแดง แต่พอถึงเวลาอยากใช้ก็หยิบขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ และอีกคำพูดของนายจตุพรที่ระบุว่านายทักษิณเป็นจำเลยที่หนึ่งในคดีก่อการร้าย แต่มีอัยการบางคนสั่งไม่ฟ้อง และคนคนนั้นได้เป็นรัฐมนตรี เป็นแคนดิเดตนายก ขณะที่ตัวเองถูกฟ้องถูกติดคุก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด อย่างไรก็ดีจากคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่เขาพูดแบบนี้มา 3-4 ครั้งแล้ว แต่ยังไม่เห็นนายทักษิณชินวัตรออกคลับเฮาส์ออกมาตอบโต้หรือชี้แจงเลย รวมไปถึงคนในพรรคเพื่อไทยก็ยังเงียบ อาจเป็นเพราะเป็นเรื่องจริงที่พูดไม่ออก หรือว่ากลัวจะมีดอกที่ตามมาหนักกว่านี้หรือเปล่า จึงต้องเงียบ เพราะนายจตุพรประกาศไว้แล้วว่าพร้อมตอบโต้ แต่ก็บอกว่าก่อนออกมาก็ให้คิดให้ดีก่อน ว่าแต่ละคำที่พูดนั้นมันไม่จริงตรงไหน นี่แหละถึงได้บอกว่าคนอื่นร้อยพันแม้จะพูดแรงพูดจริงแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังไม่มีน้ำหนัก หรือคนเชื่อเท่ากับคนในบ้าน หรือคนที่อยู่ในบ้านเคยรับใช้ใกล้ชิดออกมาเปิดโปง ขณะเดียวกันคนที่พูดแบบนี้แบบไม่เกรงใจมันก็ต้องเหลืออดจริงๆเท่านั้น แต่งานนี้รอฟังเสียงโทนี่ว่าจะทนเงียบต่อไปได้นานแค่ไหน เพราะเชื่อว่าคงไม่จบแค่นี้แน่นอน